ไม่ธรรมดาเพื่อนเดี๋ยวดูคน ต่อแถวกันอย่างเยอะเลย ยำแหนมข้าวทอดเพื่อน ทำไมคนหนึ่งมุงเดี๋ยวก็รู้ มะนาวคั้นสดนะเพื่อน ทำมันใหม่ๆมะนาวบีบใหม่ๆเลยนะได้หอมๆ
ตาลสดไหมคะ
เนี่ย
ตาลสดจ้า10 บาทเลยจ้า
ปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อน เนี่ยฮะถูกก็อร่อย
ถึงจะถูกก็อร่อยนะคะ
นะครับ เดี๋ยวดูว่าทำนะใส่4 ลูก
น้ำ10 บาทเลยจ้า
ครับ
นี่มันเป็นแหนมในตัวนะ
อ๋ออันนี้ทำเป็นแหนมมาแล้ว
แหนมในตัว
น้ำไหมคะ10 บาทเลยจ้า
ชื่อร้านอะไรครับ
ก็ยำแหนมข้าวทอดธรรมดานี่แหละ
อ๋อชื่อยำแหนมข้าวทอดนะ
มันเป็นสูตรของโคราชแต่ฉันเป็นคนโคราช
อ๋อโคราชสูตรโคราชเพื่อนโคราชบ้านเอง
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ
บ้านเองของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้
ครับเพื่อนตอนนี้เราอยู่นี่นะตลาดสังกะสีเพื่อนๆมาดูว่าอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้เป็นอะไรมีอะไรคืบหน้ามั่งฮะไปแล้วไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
น่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
<laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ ดัง
คนต่อแถวกันอย่างเยอะเลย ยำแหนมข้าวทอดเพื่อน คนมุงมาก สงสัยสองกระสายต้องมาดู
ค่ะ
ทำไมคนหนึ่งมุงเดี๋ยวก็รู้ แน่ๆคือถุงใหญ่ให้เยอะ
ตาลสดไหมคะน้องเอาอะไรดีจ้า ตาลสดเหรอคะ
นี่เพื่อน ดูนะดูทำนะแป๊บนึง
อะไรอีก
นี่
เอ้ยกลัวดังเอาไม่ทัน
กูด่าเอาไม่ทัน
เออ
เออ อันเอง นี่เพื่อน
ได้เนาะ
มะนาวคั้นสดนะเพื่อน ทำมันใหม่ๆมะนาวบีบใหม่ๆเลยนะได้หอมๆ
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ
ครับ
น้ำ10 บาทเลยจ้า
ดูปรุงฮะ
ไม่มีค่ะ น้ำส้มน้ำตาลสดจ้าน้ำตาลไหมน้ำตาลก็อร่อยนะเอาน้ำตาล
หอมถึงนี่เลยเพื่อนเขาใช้มะนาวใหม่ๆนะแบบคั้นแบบนั้นเลย
น้ำส้มไหมคะน้ำตาล
ใช่ไหม ใช่น้ำอ้อยไหม
แหนมข้าวทอดเพื่อนตลาดสังกะสี
แถวนอกสดนอก
มาทุกวันอาทิตย์นะ
จ้า พี่คะอันนี้ใช่น้ำอ้อยไหมใช่ค่ะที่ซื้อเนี่ย น้ำตาลสดจ้า ตาลสดไหมคะ ตาลสดจ้า
ปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อน
โอ้ยเอาแล้ว
ตาล10 บาทเลยจ้า
โอ้ทำงานด้วย
นี่โอ้ดูใส่เครื่องใส่เครื่อง
ทานไหมคะ90 บาทเลยจ้า
ถุงเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยครับ
40 บาทเองจ้ะขายถูก
40 บาทอ๋อ ขายถูกอร่อย
ขาย
น้ำ10 บาทเลยนะคะ90
คนเยอะ
บาทเลยจ้า
นะฮะ มะนาวใหม่ๆ
น้ำส้มน้ำตาลสดไหมคะ
ถูกก็อร่อยนะจ๊ะ
เนี่ยฮะถูกก็อร่อย
ถึงจะถูกก็อร่อยนะคะ
นะครับ ขายทุกวันไหนมั้งครับ
อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ
โอ้ขายหลายวันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์
น้ำไหมคะ 10 บาทเลยจ้า
40 บาทถุงเบิ่มๆเลยเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
น้ำ10 บาทเลยจ้า
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
น้ำ10 บาทเลยนะคะ90 บาทเลยจ้า
เผ็ดไหมจ๊ะ
เดี๋ยวดูว่าทำนะใส่4 ลูก
น้ำ10 บาทเลยจ้า
ครับ
อันนี้มันเป็นแหนมแม่ตัวนะ
อ๋ออันนี้ทำเป็นแหนมมาแล้ว
อันนี้เป็นแหนมแม่ตัว
น้ำไหมคะ10 บาทเลยจ้า90 บาทเลยนะคะ
นี่เพื่อน ชอบตอนที่เขาคั้นมะนาวสดๆเลยเพื่อน คั้นกันใหม่ๆเลยนะ
น้ำ10 บาทเลยจ้า
มันจะได้หอม
มีดไม่คมเลย
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ น้ำ10 บาทเลยจ้า
เป็นมะนาวสดเพื่อน คั้นใหม่ๆหอมๆเลย
ใหม่ๆหอมๆ
น้ำไหมคะ10 บาทเลยจ้า
40 บาทคุ้มค่ามาก
10 บาทอุ้ยนี่ไงพี่แป๊บนึงลูกนะเดี๋ยวพี่
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ
มองหาอยู่เอ้าพี่ไปไหนเนี่ย แหนมก็ห่อละ10 บาทอาจารย์แหนมทำเอง
เนี่ย มีแหนมด้วยนะแหนม10 บาท
10 บาท เดี๋ยวไข่ผัดข้าวได้เลยพี่
น้ำ10 บาทเลยจ้า
ทำเองมันก็เลยขายถูกได้ไง
อ๋อทำเองขายถูกได้
เอ กินสีขาวก่อนเด้อมัน
อังคารศุกร์เสาร์ที่เพื่อนๆมาได้เลยตลาดสังกะสี
น้ำ10บาทไหมคะ อะไรลูก หยอดเลยเนาะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ฮะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ก็ยำแหนมข้าวทอดธรรมดานี่แหละพี่
อ๋อชื่อยำแหนมข้าวทอดนะ
มันเป็นสูตรของโคราชแต่ฉันเป็นคนโคราช
อ๋อโคราชสูตรโคราชเพื่อนโคราชบ้านเอง
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ
โคราชบ้านเองของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้
น้ำ10 บาทเลยจ้า
นะครับ
ของแท้
ให้ดูเยอะมากเพื่อน40 บาท
40 บาทแต่ถูกด้วย
ถูกด้วยอร่อยด้วย
ถูกด้วยอร่อยด้วย
เรียบร้อย40 บาท
น้ำ10 บาทเลยจ้าน้ำไหมคะ90 บาทเลยจ้า
ถูกอร่อยที่ไหนอยู่ที่ไหนใครก็มานะเพื่อน คนที่ไหนใครๆก็ตามไปกิน
น้ำ10 บาทเลยนะจ๊ะ90 บาทเลยลูกน้ำไหมคะ10 บาทเลยจ้า
นะฮะถุงละ40 บาทเบิ่มๆเลย
ไป น้ำ10 บาทเลยนะคะ
ยำแหนมข้าวทอดตลาดสังกะสีเพื่อนๆลองสนใจผ่านมาผ่านไปก็เลยแวะมาดูมาเที่ยวมากินกัน นี่40 บาท
ของแท้ของแท้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
จ้าขอบคุณมากจ้ะพี่